นะมาดูหน้าบ้านลุงนะคะ รถปิกอัพเก็บ รถตู้ออกนะคะโทษด้วยน้องเปิ้ลขอห่มก่อนละขอห่ม
หืม
ขอห่มขอห่มขอร่ม
เตียดเตียดเตียด
โทรศัพท์จะดับอืมอืม
เจ้ามากที่เจ้าก็ได้ เจ้าอยู่ไกลอ่ะเขาก็หายเจ้า
ขอบคุณค่ะที่รับชมด้วยกันนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงนะคะ
ได้ได้
ลุงเอารถออกมา ส่วนรถปิกอัพก็เก็บนะคะ ใบบุญออกมา เป็นบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลตอนนี้ค่ะ ก่อนเก้าโมงเช้านะคะ
ตอนนี้เนี่ยแม่ตาไม่บุญนะ
ขอเชิญร่วมกฐินสามัคคีได้นะคะอ่าเป็นกฐินสามัคคีทีมงานลีอานำนะคะ ที่จะไปทอดที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เลขที่บัญชีตามนี้เลยนะคะ
คนทีเจ
ตามนี้เลย
ตั้งแต่
เลขที่บัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะหกสี่เจ็ดสองหกหนึ่ง
ไปรถตู้นี่วะ
สี่สามเก้าสองนะคะ ไปทอดวันที่เจ็ดพฤศจิกาเด้อค่ะ ไปในนามลีอานะคะลีอาพาลุย เราจะใส่เสื้อทีมครอบครัวเราทีมไหนก็ได้ลีอาก็ดีเนาะ
ลีอาก็ดีนะครับ
ป่ะ
มาดิพีทมีเสื้อมาดิพีทใส่มาดิพีทได้
ค่ะ
มีเสื้อรูทีนแซดใส่เสื้อรูทีนแซดนะครับมีเสื้อกกอกใส่เสื้อกกอกได้เลยนะครับสำหรับวันที่หกเราจะไป
อืม ค่ะ
meeting กัน
ค่ะ
ส่วนวันที่เจ็ดเดี๋ยวมีเสื้อนะครับ เป็นทีมกฐิน
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยววันที่เจ็ดจะให้ใส่เสื้อทีมกฐินที่เราทำไว้ให้
วันที่เกียรติใส่เสื้อทีมกฐินโอเค
ครับ
เก็ตอืมไปละลุงออกไปแล้วนะคะ ลุงไปกับลุงพันธุ์ลุงพลไปกับลุงพันธุ์
เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ
ครับ
อ๋อ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ครับ
เออตอนเย็น
ตอนเช้าเราก็
เอาออกมาก็เราก็ทำแบบนั้นแหละ
ออกมาตั้ง
เพื่อแบบ
เออเพราะว่า
FC ใครไปใครมาเขาอยากติดด้วยครับผมเออ
ผ่านไปผ่านมาเนาะ แม่นเพิ่นผ่าน FC เพิ่นผ่านไปผ่านมาบางคนเพิ่นบ่กล้าเข้าไปข้างในไหน
มีมัน เออ มันมันจะมี
อืม
FC ที่แบบผ่านไปผ่านมา
อืม
เออเขามาเที่ยวมาไหว้องค์ปู่เขาอาจจะอยากติด
เพิ่นเห็นต้น
เพื่อต่อต้น
กฐินด้วย
กฐินเพิ่นก็
กฐินเนาะ
ใช่ครับก็คือถ้าเข้าไปในบ้านลุงก็จะ
เสียบบ้างเนาะ
เข้าไม่ได้
มาเข้าไม่ได้เพราะว่า
อืม
ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
บางทีลุงไม่อยู่ป้าไม่อยู่เขาก็ไม่กล้าเข้า
เดี๋ยวเย็นๆเราน่าจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้
ใช่
นี่นะครับผมกฐินนะ
ตรงนี้แหละเราทำ
เนาะ
ครับเด้อบุญกฐินครับ
กิจกรรมตรงนี้แหละ
เดี๋ยวอาจจะไหว้วานน้องต้นอ้อแม่รองนะครับมาสร้างความสนุกสนานขึ้นเรียนกันตรงนี้ช่วงเย็นๆ
เออ เออแมนอยู่แมนแมนแมนครับผม
นะครับเพราะว่าตอนนี้แดดมันร้อนมาก
แต่มันหล่อนไปไปเอาไปโยกกับมาหน่อยเพิ่นสิติดไหม
คนกินข้าวกี้อยู่
โอ้ยติดคอนะแม่
จังหวะน่ะไทยบ้านนอกแบกไปแบกมาอยู่ไปไปมาเลยลืมอ่ะ
อืม
ขอขัดจังหวะนิดหนึ่งครับ
ครับ
เวลาเวลาพี่จะทานนะพี่ต้องเอาแบบนี้เลยนะ
ครับ
นี่ต้องอย่างนี้แล้วก็ใส่ฟางนะครับ จะได้อรรถรสเลยนะ
อืม
แซ่บบ่บัดนี้แซ่บบ่บัดนี้
ไปยกมากเลย
โอ้ยเหรียญมุก
มุกเล่น
มุกอหย่างเล่านะ
มุกหยังบุ
จักจักหมูหยัง
กินแม่แม่บ้านเขากี้
อืม
บ่เลยบ่ได้สัมผัสเขากี้สำเจ้า
บ่ บ่กินกับไทยบ้านนอกเพิ่นก็หวงเวินไปก็เวินมา
ที่ ว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงวะติเพิ่นก็เบินมาเบินไปไปจ้อย
เอออย่าบอกเด้อว่าไปไสนั่น
เบินมาเบินไป ว่าสิสัมผัสว่าติ
เออเพิ่นสายกันยายเพิ่น
ว่าสิสัมผัสเขากี้
ค่ะอ่า ติดตามนะติดต้นนะคะลุงพลไปนะไปที่ขอนแก่นนะคะไปบ้านนอกเด้
โอ้ว่าสิสัมผัสซื่อๆว่ามันว่าสิกินว่าติเฮากินข้าวมาแล้ว
กจังว่าเลยฮะในหูอยู่
อ
ไปมองได้ไหมโอ้อะไร
อันนี้ อันนี้ของชิด
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปสักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวอ่านเม้นต์นะคะ
พันสองก็ได้เมื่อเมื่อคืนในสองร้อย อันนี้บอ FC ฝาก
อยู่กับน้องๆ คู่หูซูต้า คู่หูลีอาค่ะ น้องนักสู้กับน้องต้านะคะอืม
อาจจะ
กับแอดชีต
มามาทายข่อยเนี่ยข่อยสิเฮ็ดใส่อ่าลุงจิมมาเร็ว
กำลังมากำลังมา ต้นกำลังมาครับ
ข่อยสิติดต้น
ปฏิติดกระถิน
เรียกว่าอาจจะ
ข่อยสิเฮ็ดใส่ลุงจิมมาเร็วข่อยสิติดต้นเร็วเร็ว
ปา ดโถ ปาดแบ่งพัน
โอ้โห
แบ่งเท่า แบ่งเท่า
ยังครับยังครับ เดี๋ยวไปเอาต้นมาก่อน
ข่อยเฮ็ดใส่ลุงจิม
เอาลูกจิ้มก็ยี่สิบหกยี่สิบเก้าบาทคือเก่าหั่นแหละ
อย่าบอกนะเจ้าที่เฮ็ดใส่ลูกจิมซาบาท
เออ เขาบอกว่าไม่ให้
โอ้โหโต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 
เขาบอกไม่ให้ลงท้ายด้วยศูนย์
ลุงกิมแล้วบอกว่าแล้วสิติดซุมือมือแล้วสิติดไปเรื่อยๆซุมือซุมือแล้วว่ามาแม่ลุงกิมมา
ยี่สิบเก้า ลูกจิ้มจักบาท
นี่ถุงเงินถุงทองเรานี่
อ่า ใส่เป็นถุงเลยบอก
จ้ะลูกจิ้มลูกจิ้มใจก่อนแล้วว่า
ใส่เก้าบาทในถุง
อ้าวมาแล้วค่ะ
หาหาหาเก้าบาทก่อน
อืม
เมื่อคืนเมื่อคืนนี้พี่ปาบอกว่า
มาแล้วค่ะต้นกระถินของเรานะคะ
ใส่ใส่ใส่
ก็สูงไงเนาะบัดนี้เนาะ
วันที่สองผมไปหาเด้อแม่
ติดยอดติดยอด ขอโทษสิเอิ้นยอดกระถิน
เอาลงมาติดยอดกัน
เอาวันที่สองแล้วเนาะมันไกลมาก
อ่าติดยอดติดยอดแบ่งเท่า ติดยอดอ่า
เอายอดบนแล้วเนาะอุ้ย
อืม
แบงค์ใหญ่เนาะ
โอ้อนุโมทนา
จัดชุดใหญ่
สา
ครับ
ส
เมื่อวานเมื่อวาน
ธุ
าธ
สองร้อยแล้วนะ
ุ
สา
เมื่อวานนี่ก็สองร้อยแล้วเด้เมื่อวาน
ต้องบอกว่า
ธุ
สองร้อย
โตโตซุมมือเลยบอก
คนคนนี้คนคนนี้ไม่ใช่หล่อเฉพาะหน้าตาใจหล่อมาก
อันนี้อันนี้
ว้าว
อันนี้ของ FC เขาฝากมานะครับพี่
ครับ
สา
น้อง
ค่ะสา
FC นะ FC นะครับนะ
FC ฝากมาด้วยนะคะ
วันนี้เราก็จะเป็น
อันอันอันนี้ของผมเองครับ
อีกหนึ่งกฐิน
ลุงกิมเพนติด
เมื่อวานของผมก็ติดไปแล้วสองร้อย
ครับ
มืออื่นก็ติดอีกเด้อ
เออ
ติดเท่าไหร่นะ
ลุงกิมแล้วติดซุมือเด้อ
เมื่อวานติดไปสองร้อย
ติดเท่าไหร่นะ
เมื่อวานติดไปสองร้อย
แล้ววันนี้ติดอีกเท่าไหร่
ติดอีกพันหนึ่ง
ติดเท่าไหร่นะ
ทางลีอาครับผมร้อยหนึ่ง
พันหนึ่ง
พันหนึ่งโอ
ได้ไหม
ครับ
เคครับครับ
ได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ได้ยิน
คนคนที่ได้ยศเต็มขั้นวันนี้
เพราะว่า เพราะว่าช่องช่องเรายังไม่เคยได้ค่าคอมมิชชั่นสักอย่างเลยก็เลยยังไม่ค่อยมีตังค์นะนะพอดียังขายกับเขาไม่ได้นะเอาปิด
หยอกล้อกันนะคะ
ทำไมต้องพูดเสียงดังว่าไม่เข้าใจเลย
ปิดนะ
อ๋อมีคนบางคนน่ะ นะครับ นะ
ใครนะ
มีคนบางคน
ไม่ได้ยิน
คนบางคน
เออกลัวเขาไม่ได้ยิน
อืม ขอชื่อย่อ
เออ จอจาน
จอ
จอจาน
จอจานครับ
เออ
ครับ
รอจอบ่
ขนาดนี้เอาพูดจริง ๆ เลยดีกว่า
อาลุงจิมมี่
ผมบ่เกี่ยวเด้อ
จะได้
ผมว่าเข้าใจ
จะได้ยิน
พี่นาย
ผมตอบเพิ่น
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ฝากหน่อย
ซื่อๆ
นะ
ฝากหน่อย
อ้าวอันนี้ก็พี่ชานชัยนะครับ
แล้วแล้วแล้วอย่างเก้าบาทเราจะใส่ยังไงอ่ะ
ใส่ถุงครับใส่ถุงแล้วก็ใส่อ่าแม็กติดไว้ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเรา
จริง ๆ อ่ะถ้า
ใส่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เลขเลขเลขที่เป็นมงคลอ่ะ มันไม่ใช่แค่เลขเก้าบาทนะ
ใส่ ใส่ตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับ
เลขมงคลมัน
เออ
ใส่ตรงนี้ไว้ก่อนได้
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนี่
มันแข็งอยู่
ไม่
มงคลสุด
เลขมงคลทุกตัวครับผม
ไม่เขา
อืม
เขาไม่ให้แบบ
ถ้าถ้าเป็นแบบมงคลนะก็คือพันนี่แหละ
อย่าเก้าบาทนี่มันไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่ ถ้าเก้าร้อยจะเป็นมงคลมาก
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ก็ร้อยเก้าบาทไง
อืม
ตังค์มีน้อยก็ทำน้อย
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะถึงวันกฐินก็ไม่แน่
แม่บ้านก็ห้อยไปแล้วนะคะ
อาจจะมีเพิ่ม
ครับ
หนึ่ง
อีกเดี๋ยว
ครับ
อ่า
ต่อยต่อยอดอีก
ส
เรา
ต่อยอด
าธ
เรื่อยๆ
อีกอ่ะ
เราทำเรื่อยๆ
ุ
บุญกระถินเราทำเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ
อ่ะไม่แน่เห็นเป็นอย่างนี้บอกว่ารีอาบอกว่ามีค่าคอมมิชชั่นนะเอ
อ่า
เอ อ
อ
เออ
แล้วก็ได้ใส่
ถ้าเขาไม่พูดนี่ไม่ใส่แน่
ได้
แล้ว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 ค่าคอมมิชชั่นเบิกได้เมื่อไหร่ครับ
วันที่หกครับวันที่หกครับ วันที่หกนะครับ
โอ๊บ
วันที่หก
พอดีเลย
พอดีเลย
เอาต่อยอดหมดเลย
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง
วันที่หก
กกอกสเตชันนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ วันที่หกตอนเย็นเนาะตอน meeting
เชิญร่วมทำบุญกฐินด้วยกันค่ะ
ตรงนี้ไม่
ก็
สวัสดีค่ะ
ได้อะ
ถ้าถ้างั้นเรียก
ขอเบิกก่อนได้ไหม
เอ่อกฐินยายอาจยายแล้วกัน
อ่า